สวัสดีจ้า วันนี้ปลาทัวพามาดู ต้นไม้บ้านปลาทัวยังไม่ได้อัปเดตเลยหลาย หลายอาทิตย์แล้วเนาะดู สวยงามไหม ตอนนั้นมันยังออกดอกมันยังเป็นใบเล็กๆอยู่เลยนะทุกคนดู ตอนนี้ใบใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก อืม สวยงามมากเลยเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ ใบต้นในนี้ก็สวย ต้นนี้ของพาทัวเนี่ย ใบใหญ่มาก แต่มันน่าจะอยู่ในนี้แล้วมันไม่ค่อยได้ได้แสงนะทุกคน ใบใหญ่ ต้นกล้วยไม้ แล้วก็ใบ ใบกล้วยของพาทัวก็ใหญ่ นี่ดู ใหญ่ ใบแห้งแล้วยังไม่ได้ตัดทิ้งเลย อันไหนแห้งก็ตัดทิ้งอันนี้ดู ต้นชอบต้นนี้เพราะว่ามันมันดูเขียวๆดีมันทำให้บ้านเราแบบ ร่มร่มรื่นดี อันนี้ก็สีสันบ้าง แต่สีสวยนะ อืม สีสวย ส่วนใหญ่ก็นี่เป็นพวกนี้ พวก ตรงนี้ก็คือ คือบริเวณของต้นไม้ของบ้านพาทัว นี่ วันนี้ดูต้นเขียวๆเนาะ วันพุธจะไม่ค่อย มีให้ดูอะไร ให้ดูต้นเขียวๆ เทียนตรงนี้ก็ยังเป็นสีเขียว ต้นพูด่างพาทัวก็เขียวสวย นู่นห้อยมา ห้อยลงมา อันนั้นของปลอม <laughs> ต้นปลอมนะคะทุกคน นี่ก็ต้น กลมๆ อันนี้ก็สวยดีเนาะ ซื้อมาต้นเดียวเพาะพันธุ์ได้เป็นหลายต้นเลย เพาะมานู่นอยู่ต้นนู้นด้วย นี่ผีเสื้อ ใบผีเสื้อนี่ก็ไม่ค่อยมี มีอะไรเหมือนมันจะไม่ ไม่ขึ้นสูงนะ มันเป็น ไหลๆลงมาอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนใบนี้ก็สวยนี่แหละ ขยายออกมาปลูก อืม มันก็สวยดีนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็สวย ดอกเป็นสีชมพูนะ นี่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 ดอกของมันนี่ แล้วก็นี่ ดอกของมัน เป็นสีชมพู นี่ ดอกของมันสวยมาก อันนี้ก็เป็นดอกชบา เป็นสีส้ม สีส้มหรือสีแดงไม่รู้ ปีนี้ยังไม่เห็น ส่วนต้นนี้เก็บมา เก็บมาเลี้ยง เขาเอาทิ้งแล้วก็เลยเก็บมันมา ก็สวยดีเหมือนกันนะทุกคน อืม นี่ อยู่ในเรือ ผู้ด่าง ผู้ด่างอยู่ในเรือ อัปเดตต้นไม้ แล้วก็ดูต้นนี้ดู ไม่ได้เอาออกนะเนี่ย <laughs> ใบร่วง หน้าหนาวเมื่อกี้ใบมันร่วงหมด เหลือไม่นี่เลย ใบมันร่วงหมด ส่วนนี้ก็สวยนะเนี่ย เอาใบมันหักนี่นะ เอามาให้เห็นเต็มๆนี่ ใบกลมๆ นี่แหละค่ะ ต้นไม้ทุกวัน ต้นไม้ในบ้านป้าทัวเอง ผู้ด่างนี่ก็ยาวไปถึงพื้นนู่นเนี่ยนู่นไม่รู้จะปลูกไว้ไหน ปลูกไว้บ้าน มีเห็ด มีกบด้วย มีเห็ดด้วย <laughs> มีทั้งกบ มีทั้งเห็ด เขียวๆกันค่ะวันนี้ข้างนอกบ้านก็สวยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูแต่นี่ให้ดูในบ้านก่อน ตะไคร้ก็เขียว ต้นเดฟก็เขียว ยังไม่ได้แขวนก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละ อืมนี่ มุม นี่ มุมต้นไม้ในบ้าน